สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะหวยออกแล้ววันที่หนึ่ง กรกฎาคมเลขบนออกห้า ศูนย์สาม นะครับเลขล่างออกแปดเก้าอ่ะมาดูว่ามันมีไหม สูตรนี้เนี่ยผมลงให้ท่านสมาชิกดูก่อนหน้านู้นนะครับเนี่ย มีแปดเก้าบนด้วย แปดเก้าบนแต่มันออกล่างล่างก็มีนะครับ แปดเก้าเข้า เข้าตัวนี้นะ แปดเก้า คือทั้งหมดสิบแปดชุดท่านสมาชิกที่มาดู ก็น่าจะจำได้นะกระดาษแผ่นนี้เลขสี่ดับนะ ใช่ไหม เลขสี่ดับดับจริงๆด้วยเลขสี่ทำไหม เอ่อ ล่างออกแปดเก้าเนี่ยไม่มีเลขสี่ดับนะ ดับนะเลขบนไม่มีเลขสี่ดับนะเห็นไหมนี่นี่นี่เนี่ยตัวเนี้ยอาทิมันชนเนี่ย เหมือน ห้าสูตรเด่นแต่ดับบนสี่ อ่าดับนะเลขสี่ดับดับเห็นไหมมันมาแค่เลขเก้าเลขเก้าชนสามสูตรเลขแปดชนสามสูตรสุดท้ายออกแปดเก้าส่วนเลข เลขบนไม่เข้านะครับ เลขบนเหมือนเดิมนะครับ ได้แค่โต๊ดเท่านั้นเอง เอ่อห้าสามห้าใช่ไหมเนี่ย มันออกห้าศูนย์สามนะครับนี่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 สูตรนี่นี่นะครับ นี่สูตร สูตรที่ห้า สูตรที่ห้าได้แปดเก้าเหมือนกัน นี่นี่นี่ แปดเก้าเนี่ยผมจับไว้ตรงนี้ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้จับบนนะอันนี้ผมจับล่างไอ้จับบนไม่ได้จับล่างจับสามตัวแปดสามเก้าสามแปดศูนย์เก้าศูนย์นี้ แต่ที่ผมจับตรงนี้เนี่ยก็คือนี่แหละครับ นี่ นี่นี่ครับนี่เลขแปดเก้าเนี่ยนี่นี่นี่สูตรสูตรที่สี่เนี่ยเห็นไหมแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเก้า นะครับ สูตรที่สองเนี่ยเนี่ยสูตรที่สองเนี่ย ก็จะมีแปดเก้าแปดศูนย์แปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เนี่ยก็เข้าแปดเก้านี้ เนี่ย อันนี้ก็เข้าตรงนี้ นะครับ ก็อันนี้สูตรนะ สูตรใช่ไหมเลขบน ออกห้าศูนย์สามใช่ไหมมันได้แค่ห้าสามเนี่ย มันเป็นเหมือนงวดที่แล้วแต่เลขล่างยังเข้าตรงนะ ตรงนะ ก็โอเคใช้ได้ไปต่อนะครับงวดหน้าท่านในที่สนใจก็ติดตามดูนะครับผมคัดให้แบบนี้ สูตรมันเยอะสูตรห้าสูตรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดชุดอ่ะ คัดแล้วเหลือสิบแปดชุดนี้ สิบแปดชุดก็ตรงนะมันก็ใช้ได้นะครับมันก็ไม่เยอะอ่าบนล่างก็คือเลขแปดเก้าก็ชนสองสูตรไงอืม เลขที่ชนสามสูตรกับแปดศูนย์กับเก้าศูนย์นะสุดท้ายศูนย์ไม่ศูนย์ศูนย์ไปอยู่บนอ่าแต่เลขแปดเลขเก้าเนี่ยมันอยู่ล่างก็ผมจัดให้เต็มๆเลยเนี่ยนี่นี่นี่ ตรงนี้เนี่ยอันนี้ล่างนะเนี่ยล่าง แล้วก็บนผมก็ให้แปดเก้าอยู่กันเหนียวไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายก็งวดนี้ง่ายๆได้แค่ ล่างแปดเก้า นะครับตรงๆเออเลขสี่ดับนะเลขสี่ดับบนล่างเรียบ งวดหน้าจะได้จะยากอะไรงวดหน้าดับก็ดับสามนะครับอืมแล้วก็เลขบนออกแปดเก้าใช่ไหมแปดบวกเก้าได้เจ็ดดับเจ็ดงวดหน้าจะยากอะไรแค่นั้นเองอ่ะ คลิปนี้สั้นๆนะครับเฉลยการหลังหวยออกทุกท่านที่มาดูคันใดที่ถูกก็ยินดีด้วยนะถ้าท่านที่ไม่ถูกไม่ถูกก็ ยังให้ดูนะครับเนี่ยผมขัดเลขไม่เยอะนะครับมันตรงนะ มันตรงมันเข้าจริงถูกจริงไอ้สูตรเนี้ย นะครับผมก็เลขเยอะก็จริงเพราะผมบอกว่าท่านสมาชิกพยายามดูให้จบทุกคลิปนะครับเออคลิปในที่ผมสรุป อืม ก็ งามนะครับงามงาม สวยนี่สวยงามเลยไม่พลาด ก็ยังไม่พลาดงวดนี้ ได้แค่เลขล่างแปดเก้าเท่านั้นนะครับอ่ะงวดหน้าอาจจะเป็น สามตัวบนสองตัวบนด้วยนะครับงวดหน้าทำต่อสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้า สูตรที่ห้าก็มีแปดเก้า ผมลืม ลืมว่าไอ้สูตรที่ห้าเนี่ยมีแปดเก้าแล้วสูตรที่นี้สูตรนี้ก็มีแปดเก้าสูตรนี้มีแปดเก้าจริงๆแปดเก้าชนกันสามสูตรนะแต่ผมเขียนว่าชนสองนี่นี่นี่แปดเก้าชนสองสูตรจริงๆมันชนสามนะ <laughs> นะครับ ชนสามแปดศูนย์เก้าศูนย์สรุปแล้วนะ เออแล้วก็แปดเก้าก็ชนสามสูตรเช่นกันแต่ผมลืมลืมสูตรนี้สูตรที่ห้าเนี่ย เนี่ยแปดเก้า นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แหละอ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่างๆก่อนว่างแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู อ้าวท่านใดที่มาดูใหม่อยากดูคลิปเก่าก่อนที่ก่อนหวยออกเอาก็มาดูนะผมลง ลงให้ท่านสมาชิกดูหลายท่านเข้ามาดูเยอะแยะเลยทั่วโลกเลย นะครับนี่แหละที่ผมทำให้แบบนี้ สิบแปดชุดก็พันแปดพันแปดร้อยบาทนะ ก็กำไรอยู่นะ <laughs> เออกำไรอยู่นะมันถูกตรงอ่ะนี่นี่เนี่ยแปดเก้าเนี่ยล่างเขียนดูอ่านดูนี่ผมเขียนไปล่างระบายสีให้ดูด้วย โอเคจบกันแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ <coughs> เอา ไปโชว์หน้าจอแป๊บนึง บางทีท่านสมาชิกอยากแคป แคปแล้วก็ไปดูคลิปว่ามันมีจริงไหมกระดาษแผ่นนี้ ไม่มีก็ไม่มีวาสนาแหละครับถ้าเกิดไม่เห็นเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงผมบอกว่าให้กดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งไว้ถ้าอยากรู้ว่าถูกจริงไม่จริงอ่ะอ่า ก็คัดให้เต็มที่นะครับ มันมันไม่ใช่ห้าสูตรมันไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดนะมันน่าจะสามสิบกว่าสูตรสามสิบกว่าชุดอะแต่ผมคัดเดือนสิบแปดนั่นแหละมันได้แค่นี้นะครับ ก็เอาใช้เอาใช้ว่าเลขตัวไหนที่ชนมากที่สุดกับตัวนั้นแหละก็ตัวนั้นจริงๆอ่ะแปดเก้าชนสามสูตรนะแต่ผมเขียนลงตรงนี้เขียนสองผมจำลืมลืมสูตรที่ห้าสูตรที่ห้ามันก็มีแปดเก้าอยู่ ก็เขียนกำกับนะอันนี้บน อันนี้บนนะครับอันนี้ล่างนี่ก็เขียนกำกับไว้อยู่อันนี้ดับอันนี้ดับอ่าอ่านดู นะครับ เด่นก็สี่ดับก็สี่ดับสี่ทั้งบนทั้งล่างเรียบดับแม่นมาก ต่อเนื่องนะครับ จะไม่ดับได้ยังไงนะเลขล่างออกแปดเก้าเลขบนออกศูนย์สามก็ดับไงเลขสี่ไม่มีเลย <laughs> นะครับอ่าสองตัวสามตัวก็เอาตรงนี้อ่ะ บนล่าง บนก็ห้า ล่าง หก ก็พอได้นะครับพอได้นะครับ คุณจะเอาตัวเดียวไม่ได้นะครับไม่ได้ผมบอกตรงๆเลยไปหาอาจารย์ท่านอื่นได้เลยถ้าจะเอาตัวเดียวชุดเดียวไม่ได้ผมจะมีแบบนี้ทุกงวดนะครับ จากสามสิบชุด อาจจะเหลือสิบแปดบางทีอาจจะเป็นเหลือสิบห้าถ้าเลขชนมากที่สุดเหลือสิบเหลือแปดก็มีเดี๋ยวจะลองดูงวดหน้านะครับงวดหน้าอาจจะเหลือน้อยนะ ตามที่ผมคิดดูนะผมเห็นเลขออกได้ห้าศูนย์สามข้างบน ข้างบนห้าศูนย์สามเลขเลขล่างออกแปดเก้าใช่ไหมเออน่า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 จะน้อยนะงวดหน้าอ้าวติดตามดูห้าที่ห้าสูตรนะ ผมทำห้าสูตรให้ดูที่เดียวนะครับโอเค จบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ